กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาพบกับของเล่นในซีรีส์ revoltech นะฮะของkaiyodo นะฮะ นี่นะครับ Getter 1 นะครับ นะฮะ ของที่ให้มานี่อาวุธของ Getter 1 นะเป็น ขวานเนี่ยนะขวาน มือนี่นะฮะการถอดเปลี่ยนมือ ดูข้อต่อของเขานะฮะนี่นะฮะ จะมีตรง แขนตรงเนี้ยต่อกับหัวไหล่นี่นะตรงข้าง คอเงยขึ้นได้นะฮะแต่ไปซ้ายขวานี่ ค่อนข้างแน่นนิดนึงแต่ก็ขยับได้นะซ้ายขวาหน้าหลัง ไปได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ ตรงนี้นะก็ต่อ ก็ถือว่า ใช้ได้ทีเดียวนะเนี่ยการโพสท่า การหัก ของข้อต่อหัวเข่านะนี่นะมันจะหักได้มากกว่าข้อต่อปกติ ของเล่นรุ่นอื่นๆนะฮะแอคชั่นฟิกเกอร์รุ่นอื่นก็จะ ไม่สามารถงอได้มากมายขนาดนี้ นี่นะฮะ เท้า นี่นะฮะ มาดูกันนะฮะว่ามันจะโพสท่าได้ขนาดไหน ที่สำคัญตัวนี้มันเป็น นี่นะฮะดูหน้าตา Getter 1 นะฮะ ก็ดุดัน ไม่เหมือนในการ์ตูนเท่าไหร่นะเหมือนเขาจะ อะไรนะ ดัดแปลงจินตนาการเพิ่มไปให้มันดูดุดันนะเพราะในการ์ตูนมันจะดู น่ารักกว่านี้ Getter 1 เนี่ยนะ getter นี่ก็จะเป็น หนังหุ่นยนต์ที่เป็น ยานสามลำมาประกอบกันฮะเป็น Getter 1 Getter 2 Getter 3 นะฮะ ส่วนตัวนี้เป็น Getter 1 นะครับ ก็จะสู้เป็น หนังหุ่นยนต์ซูเปอร์ฮีโร่ ในยุค 70 นะ นะครับเดี๋ยวจะลองมา ให้มันถือขวานไว้เนี่ยการเปลี่ยน จะเปลี่ยนมือได้นะครับนี่นะครับ ว่า Getter One ตัวนี้นี่ก็ผ่านการต่อสู้มาพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่า ผมซื้อให้ลูกชายเล่นนะเนี่ยเขาก็รักษาของ ได้ดีทีเดียวนะฮะ ผ่านไป 15-16 ปีแล้วก็ยัง เนี่ยฮะ เอามา อวดเพื่อนๆได้นะครับนี่นะครับ kaiyodo นี่ ในซีรีส์ Revoltech นี่เขาก็ทำออกมาเรื่อยๆนะฮะ มี หลายๆตัวเลยเป็น super robot ก็คือแล้วก็มีทั้ง ฝั่ง นอกจากจะเป็น super robot ฝั่งญี่ปุ่นแล้วเขาก็ยังทำพวก ตอนหลังผมไม่แน่ใจครับผมไม่ได้ตามแต่ก็น่าจะมีฝั่ง พวกซูเปอร์ฮีโร่ของฝั่งตะวันตกด้วยนะพวก สไปเดอร์แมนพวก ไอออนแมนด้วยไม่แน่ใจนะลองแต่คิดว่าทำนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะเป็น ใต้เท้านี่ก็จะนี่นะฮะ เพราะเห็นตอนหลังนี่ บริษัทของเล่นญี่ปุ่น ก็ไปทำ ซูเปอร์ฮีโร่ฝั่ง ตะวันตกเยอะแยะมากมายนะฮะ โทษทีครับ นี่นะครับ นี่นะครับเขาก็จะแถมฐานตั้งมาอย่างเงี้ย ให้เรา pose เล่นได้นะฮะ pose ท่าต่างๆเนี่ยเขาเคลมไว้ว่า มัน ค่อนข้างจะ pose ท่าได้สมจริงฮะนี่นะฮะ นะครับเป็นไงบ้างครับ Revoltech Getter ถามว่า มันแตกต่างจาก Action Figure ของยี่ห้ออื่นๆที่ไม่ได้ใช้ข้อต่อ Revoltech แบบนี้ไหม ก็ ที่ จากข้อมูลนะเขาบอกว่าข้อต่อ revoltech เนี่ย มันเหมือนกับมัน จะ จัดท่าทางหรือโพสท่าได้มากกว่านะฮะ มีความสมจริงเหมือนใน ที่เราดูในทีวีนะฮะในการ์ตูนทีวีนะฮะแล้วก็ คือพอการโพสท่าต่างๆถ้าเป็นข้อต่อรุ่นเดิมเนี่ย มันก็อาจจะหลวม มันก็อาจจะโพสท่าต่างๆได้ไม่ดีเท่านะฮะนี่นะพอมาใช้ข้อต่อรุ่นใหม่เนี่ย เป็นเทคโนโลยีใหม่ของkaiyodo เขานะ เขาเคลมว่ามันสามารถโพสท่าได้สมจริงมากกว่าแล้วมันมีความคงทนมากกว่านะฮะ ว่า ไอ้ข้อต่อรุ่นเก่าพวกบอลจอยอะไรพวกนั้นนะฮะ นี่นะครับ ที่มัน สำคัญก็คือว่าตัวนี้เป็น ตัวแรกเลยนะที่เขาใช้ข้อต่อ revoltech ของ kaiyodo นะฮะ นะฮะ ก็มัน ทำให้ น่าสนใจนะสำหรับ revoltech ของเล่นในตระกูลในซีรีส์ revoltech เนี่ยผมก็ มีอยู่ไม่กี่ตัวฮะเดี๋ยวก็จะเอามาทยอยให้ชมกันเรื่อยๆนะฮะ สำหรับ ช่องเปิดกล่องของสะสมเนี่ยก็จะเป็นของสะสม ก็หลากหลายนะไม่จำกัดว่า จะต้องเป็นของเล่นเท่านั้นนะเท่าที่ ผ่านๆมานะผมทำคลิปผ่านๆมาก็จะมี หลายประเภทด้วยกันนะฮะ สำหรับ ท่านที่เข้ามาชมถ้าอยากจะติชม ก็สามารถให้คำแนะนำใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เปิดกล่องของสะสม นี่นะครับ super robot ของญี่ปุ่นนะฮะ Getter 1 จาก kaiyodo ซีรีส์ revoltech นะฮะ นี่ครับ สำหรับวันนี้ ออก ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับโปรดติดตามคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ